เฮ้ย เบาได้เว้ย ไอ้เป๋อป่อง <laughs> เป๋อป่องป๋องแป๋ง นครสวรรค์ครับ ที่นี่มันอุดรนะเว้ย ไม่แดกง่ายๆนะเว้ย กูบอกก่อน ช่างต๋อยนครสวรรค์ครับ เอาแล้วไง รู้สึกจะมีปัญหาเรื่องยาง ไอ้หนุ่มตัวขี่จากดินแดนด้ามขวาน อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ย้ายถิ่นพเนจรมาอยู่ที่นครสวรรค์ และวันนี้มาขี่รถให้ช่างต๋อยที่อุดรธานีครับ ป๋องแป๋ง ช่างต๋อยนครสวรรค์ครับ รันแรก 59 ชัก 5 เฮ้ย ไฟของทุกคน อย่าดับ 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 ไป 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 สัตว์ โอ้โห เย็ดแค่ มึงนี่ของจริง สาดซ้ายไม่พอสาดขวา เปิดคันเร่ง ยกล้อใส่สอง กระดึบ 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 เรียบร้อยสัตว์ ไม่มีเวลา